ครับสวัสดีครับ เรามาอู่ชายใหญ่นะครับเรามาดูเจ้าร็อกกี้24นะครับ ว่า ทำถึงไหนแล้ว โอ้ รถเข้ามาหลายคันเลยครับ เพิ่มเป็นหลายคันเลย นะครับ โอ้เทรลเลอร์นี้เสร็จแล้ว โอ้เสร็จแล้วได้ย้ายแล้ว เทรลเลอร์ แทนเตี้ย โอ้ นี่ครับ โอ้เจ๋วเลย กระบะที่มันโค้งๆก็ ดึงให้เรียบร้อยแล้วครับ มันก็ดูโค้งนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ นี่ ก็ดัดดึงถ้าดึงดัดให้นิดหน่อยก็ดีครับ โอ้ ต่อ ระบบลูกมาเลย อันนี้เขาเรียกว่า ต่อลูกเตรียมไว้เลยได้นี่ เตรียมที่จะเอาลูกมา ลากเลยหรือว่าแบบไหนนี่ อันนี้ก็ไฟท้าย นะ
อันนี้จะทำอะไร
ครับครับผมไม่กินครับ ผมกินเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
ผมเป็นคนหวานอยู่แล้ว
<laughs> อ๋อ นี่ครับ
เอาไอ้ตัวนี้ทำไมใส่ซ้ายขวาอย่างนี้บอก
ก็ใส่อย่างนี้แหละครับ
จะใส่งี้ก็ได้
จะใส่คู่กันก็ได้แต่ใส่อย่างนี้มันง่ายที่สุด
ก็ได้แล้วแต่ มันโล่งมันกว้างเนี่ยใช่ไหม
ครับมันโล่งครับ
ที่ผมมอง
มันโล่ง
จริงๆอ่ะเขาใส่เงี้ยคู่กันอย่างนี้ก็ได้
ก็ใส่คู่กันแต่ถ้าใส่อย่างเงี้ยมันเสียบง่าย
บางคนก็ใส่อย่างนี้ ใช่ไหม
ครับแล้วไอ้ตรงว่างตรงนี้ก็เป็น
มันจะได้ไม่เสียดสีกันด้วย
ไอ้ที่
มือเสือไอ้ลม
มือเสือครับมือเสือลมแล้วก็ปลั๊ก
ไฟก็จะใส่อย่างนี้ก็ได้
ครับ
อ๋อ อันเนี้ยถ้าไปใส่ข้างเดียว
เอานี่บูทมาแล้วเด้ ทำไมบูทมันมาก่อนอ่ะ
เนี่ยตัว บูทมาหูช้างมาแล้วแต่เพายังไม่มา
เอา
อ๋อเพลายังไม่มาขาดเพลา โอ้แปลว่าได้ ไอ้70%แล้วนี่70แล้วเหลืออีก 30
ไปจับมาเพานั้น
<laughs>
เอามันไม่ได้มาด้วยกันเหรอช่างเที่ยว
ไม่ได้มาด้วยกัน
ฮะ
ไม่มาด้วยกัน มันจัดมา ผิดไปมั่ง3 ไป 8 ตัวยังไม่ได้แค่4 ตัว
นี่ใช้กี่ตัว
ใช้สี่ตอนนี้ใช้2 ตัว แล้วก็ บูทไอ้ บูทนี้ ตัว
ช่างฝั่งนี้เอาอะไรดึง กระบะ เนี่ยกระบะที่มันล้มไปเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมันก็ออกอันนี้เนาะ
เดี๋ยวออกว่ะ
เดี๋ยวก็ออกโอ้ยใส่เข้าไปเดี๋ยวออกอะนะรู้สึกว่าอยากจะดึงเข้าเลย
ไม่
เอานี่พี่ชายมาแล้ว
<laughs> ไหน
ถามแกเลยทำยังไง
อะไรครับ อ๋อต่อหางนะ
ครับต่อหางตรงนี้
ก็ต่อหาง
แก้วบอกว่าให้ทำยังไง
ต่อหางไอ้ข้างล่างนี่ก็เป็นหน้าสี่ครับแล้วก็เหล็กยึดนี้เป็นหน้าสามแล้วก็ไปแล้วก็เอาสแลกรัด สแลกรัด
รัดเอา
ครับ
รัด
เป็นคนที่ไหนนี่
ฮะ
เป็นคนที่ไหน
เอาก็เป็นคนทุกที่ของผมแหละ
เป็นคนทุกที่
ตัวพับใส่กี่ตัวจานชาย
ครับ
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งบอก
ไหนครับ
เม็ดหนึ่งบอกห่างกันอ่ะ
อะไร
ไอตัวเด็กโตขึ้นไปอ่ะ
อ๋อตัวเป๊กนะ
เออเป๊กเป๊ก เม็ดหนึ่งเนาะ
เม็ดหนึ่งครับ เดี๋ยวหยอกชายใหญ่ก่อน
ไอเนี่ยทำแบบไหนถาม
ครับ
จะทำแบบไหน จะเฮ็ดยังไง
ทำเป็นสี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมแล้วจะหันเล็กแนวตั้งแนวนอนจะเอาแบบไหนสั่งมาเลย
นี่ครับเรา มาแบบ ให้เขาต่อครับต่อแล้วก็
ต้องจ่ายค่าลายเซ็นแล้วเนี่ยค่าปากกาหมดปากกาไปเยอะ
ต่ อแบบเสริมคอกวิ่งอ้อยเลยครับ โอ้แจ๋วเลยร็อกกี้ปีนี้ วิ่งอ้อยต้อง ได้น้ำหนัก
แบบเลขสี่อ่ะพออยู่เนาะ
สูงออกไป
ตั้งสี่แต่มันเอาราคามันลงนี่หว่าราคาลงแล้วนี่
โอ้ตายหมดแล้วเจอความร้อนโอ้ยังไม่ตาย
นี่ตายไปแล้ว เหลือสองตัว
เหลือ2ตัวแปลว่าตอนปิดเราหนีบ ก็2-4ก็ เร่งทำเร่งดัดให้อยู่นะครับ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเอาไป ล้าง ก็วิ่งทั้งอย่างนี้ก่อนแหละครับ ติดแค่ไฟ ใส่แค่ไฟเราก็วิ่งอย่างนี้ก่อนพอเสร็จอ้อยเราก็ค่อยมา ทำกันใหม่
ลืมดูหมานอนข้างล่างเกือบเหยียบ
<laughs> เหยียบหมาแล้วกัดตายเลย สูงไหมเหลา สูงเนาะ สูงไหม สูงเนาะ นั่นแหละ เอาไปถึงก็ติดฟิล์มใหม่ ติดฟิล์มใหม่ลอกใหม่ แจ๋วเลยครับ แจ๋ว สวยงาม ก็ต้องทำใหม่ที่หนีบกระบะใหม่อีก ปากนกแก้ว ช่างก็เร่งให้อยู่ครับ พอสิ้นเดือนนี้ก็ต้อง เอารถไปเตรียมวิ่ง อ้อยละ ยกกระบะใส่เรียบร้อยแล้วก็ต่อหาง
เครื่องคืออะไร
ยื่นหน้ายื่นหลังครับ
เครื่องคืออะไรอยู่อะไร
ไหน โอ้เครื่องมีแต่นั่นแหละเนาะ
36
ใช่
แล้วมีบรรทัดเกินไป7 เซน
นี่ก็มา1 เมตร ไหน1 เมตรยาวแค่ไหนลองวัด เดี๋ยวมันต้องมา ยาวไป เอา70-80 เซนพอมั้ง
ได้หมดแหละ
เนาะ
แล้วแต่
ได้
ฮะ
เอา80 เซนพอมั้ง
ไม่แล้วแต่เท่าแก
ของตัวเองเนาะ
ไม่
ภาษาปู
เออ80 เซนพอ
เออ
ก็แล้วแต่เท่าแกแต่มันก็พอดีแหละ
80 เซนพอดี
<laughs> ก็แล้วแต่
จริงๆถ้า80 เซนก็ไม่ต้องต่อเลย ว่า
<laughs>
อ้อยมันยาวเนี่ยมันก็ไม่หักอ่ะยืดท้ายมาเนี่ยผมว่า ใช่ป่ะไม่ต้องต่อเลยปล่อยให้มันยืดท้ายยังยืดได้เลยอ้อย
ไหม
อยากได้น้ำหนักก็ต้องแบบนั้นไม่ครับเผื่อแบบลากลูกด้วย
ฮะ
เผื่อแบบลากลูกก็ถ้าลากลูกมันก็ประมาณนั้นแหละประมาณ70-80นั่นแหละ
80นะ
แต่ถ้าตอนเดียวก็1 เมตรอะพอดีสวยงาม ไอตอนลากลูกเราก็ต่อแขนเอาเนาะ
ใช่
แต่เผื่อลากลูกก็ประมาณ70-80นี่แหละ
อ๋อกลัวมันติดใช่ไหมเวลาลากลูกเหรอ
ครับเวลาลากลูกอะเวลามันเลี้ยว
อ๋อ ตกลงเอาเท่าไหร่
เอา80พอ
80
เซนพอ
คอมไม่ได้เลย คอมไม่ได้
เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ